ก็คงจะได้ใช้แล้วแหละวันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ย ดอกดาว นี่ไงเนื้องอกมันอยู่นี่เอง ตัวนี้แน่ๆเลย ลักษณะมันไม่กดทับอยู่มันเยิน มันแงนขึ้น ทำไงอะทีนี้ เจอเคสโดนสดอีกแล้ว ออกแล้ว จะทำยังไงให้มันสภาพคืนที่ได้ แอนอย่างเงี้ย ต้องใช้ โลมาม้วนเหรอ โลม้วนผมอะ <laughs> มันแอนหนีก็คือปิดน้ำมันไม่สนิทว่าทำไมน้ำมันมันถึงไม่พอแบบ ในช่วงที่มันพีคไม่พอ คือถ้ามันไม่ผิดเพี้ยนไปกับเครื่องตัดหญ้านะมันก็คือฝั่งขาเข้าอันนี้ทีนี้มันทะลักสวนด้วยก็คือแทนที่มันกดแล้วมันจะโดนปิดมันไม่ปิดไงมันเปิด กลายว่า พอลูกสูบลงมาไอ้นี่ก็ถูกกดน้ำมันก็เลยสวนเข้าถังย้อนกลับไปเข้าถังกลายเป็นดูดดันดูดดันดูดดันมันปิดไม่สนิท ก็วิธีหลักๆของผมก็คือต้องใช้ความร้อน ลองดูหน้าตาน่าจะโอเคเข้าเขา ผมจะลองทำดูว่าให้มันแนบได้ไหม ลองดูนะ เพราะว่าถ้าเราดัดมันยังไงเราไม่เปลี่ยนสภาพมันด้วยอุณหภูมิมันก็จะอยู่ที่เดิมมันก็จะค้างอยู่เหมือนเดิมอันนี้ทดสอบดูครับเผื่อจะได้ผลนะ ใช้ความร้อนแผ่นล่างเป็นอลูมิเนียมครับเรียบๆจะเป็นกระจกก็น่าจะได้อยู่ปึ๊บ หน้าตามันดูดีขึ้นนะ ขอลองทาบดู ผมว่าโอเคนะ ฝั่งนี้ก็ดูลอยๆเดี๋ยวแก้ไขนิดนึง คือขอให้มันแนบลงไปอ่ะเพราะเดี๋ยวมันเจอแรงอัดห้องนี้มันจะมีแรงอัดสวน โอเคผมว่าสวยงามมากเลย นี่ สนิทเลยนะ อ่ะลองกันดู ใช้ได้แล้วครับ ลองดูอีกทีนะครับ โอเค เรียบร้อยครับพอดีลูกสาวหลับอยู่ครับขออภัยด้วย ผ้าปั้มแท้ของเราที่มีอาการเพเยอแล้วก็ทำให้อาการที่เกิดขึ้นคือติดยากคือแทนที่น้ำมันอ่ะมันจะไปข้างหน้ามันกลายเป็นมันย้อนหลังด้วยหน้าด้วยหลังด้วยมันก็เลยกลายเป็นอาการแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยเหตุที่เราไม่รู้เพราะเราไม่เคยใช้เครื่องเลื่อยมาก่อนเราจึงตีความไปว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติหรือเปล่าที่มันแบบว้า ว้าว ผมก็ไม่รู้ไงเพราะไม่เคยใช้เพราะมันเป็นตัวแรกของเราเนาะ แต่พอได้แกะคาบูออกมาแล้วเห็นว่าผ้าปั๊มมันอยู่ในสภาพที่ผิดปกติแล้วก็สันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเป็นจุดนี้แหละเป็นเหตุนี้แหละที่ทำให้เครื่องมันระบบมันแปลกๆไปก็ลองไปทำกันดูครับผมเป็นวิธีหนึ่งนะ ขอบคุณครับ 1 2 3นั่นเป็นเหตุที่ผมว่าทำไมเครื่องมาถึงแง่ กลายเป็นระบบอัตโนมัติงั้นถ้าใครอยากได้ระบบเครื่องอัตโนมัติก็ให้เผยอตรงนี้นะครับ <laughs> มันก็จะเป็นอัตโนมัติโดยบังเอิญอ่ะ <laughs> เราจะเป็นช่างโอ้โห
จะไปจ้า